สั่งได้นะคะลูกค้าเราใช้ไหนใช้ก่อนได้นะ
วิดีโอวิดีโอ
ขาหมูหนึ่งขาสั่ง
สวัสดีครับมาพบกับบ่าวศรีเคยพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูที่เด็ด อู้พี่น้องคุณชายหมูกรอบพี่น้องของพี่อาร์ตพศุตม์ พี่น้องอู้ที่เด็ดครับพี่น้องนี่มา เป็นนี่บ่าวศรีซื้อมาสี่ร้อยห้าสิบบาทมันจะมีสามไส้ไส้ละสองร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบแล้วก็พัน พี่น้องอันนี้บ่าวศรีซื้อมาสี่ร้อยห้าสิบพี่น้องได้หลายอู้ พี่น้องสุดยอดแน่ก็ฝากหน่อยเด้อพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์ Subscribe กดติดตามตั้งใจบ่าวศรีนะครับก็ขอบคุณขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่คอยเติมแรงใจบ่าวศรีตลอดมา ไอ้น้องมามาซิมกัน มันมีซองน้ำจิ้มไอ้น้ำจิ้มหวานกับซีฟู้ด เพิ่นก็สิให้มาแบบนี้เลยพี่น้อง โอ้มาลองเบิ่งสิกรอบหรือบ่กรอบ เอาหาตอนแบบเนื้อ เอา ไอ้บ่าวศรีซื้อมาเป็นชั่วโมงเลยนี่พี่น้อง กว่าสิได้กินเนาะกับน้ำจิ้มหวานก่อน โอ้ นี่ อืม มาเป็นชั่วโมงก็ยังแซ่บอยู่ยังกรอบ อืม ตัวจริง พี่เพิ่นน่ะหล่อแฮงพี่น้องโอ้ ดูดีคักหล่อแฮง บ่าวศรีไปถ่ายรูปกับเพิ่นมาอยู่ แล้วบ่าวศรีขึ้นให้เบิ่งพี่น้องกับบ่าวศรีไปเก็บภาพบรรยากาศมา อือ เข้าท่าหล่อแฮงเขินพี่น้องไปถ่ายไปถ่ายรูปมันเขินนะเอ้ย หมูกรอบกรอบกรอบเอ้า อืม จิ้มเพิ่น ถือว่าเข้ากันได้ดีมากน้ำจิ้ม ก็คือว่า เราสีหวานจิ้มหวานน่ะเข้ากัน อืม เนาะ มันบ่หลายเนื้อ มันไม่เนื้อ นี่บ่าวศรีเขาเจ้าหั่นมาเลย เอา โอ้ บ่ได้ไปกรุงเทพก็กินได้พี่น้องอยู่ขอนแก่น เพิ่นมาเปิดบูธพี่น้องเอาซีก็เลยไปซื้อ คนไหนเคยกินกะคอมเมนต์มาเลยพี่น้อง เห็นเรื่องแบบแซ่บไปจังบ่าวศรีบ่ความเห็นตรงกันบ่ ปกติไปซื้อหมูกรอบมันสิมีแต่มัน มันสิบ่มีเนื้อแทรกหลาย อันนี้ของเพิ่นนี่โอ้สุดยอดพี่น้องสมคำล่ำลือ อืม ผักแบบ ข้าวเดียวเขาสวยร้อนๆนี่อาหารพี่น้องมากินอืม เข้ากันครับ เอ้าเฮ้ยฟด นี่พี่บัวสิมีความ ความสม ตัดกับความมันของหมูกับเข้ากันเลยดี อืม ก็ถือว่าบ่แพงพี่น้องพอกิน เพื่อบ่าวศรีว่าสิไปขอถ่ายรูปกะ เขินๆพี่น้อง ได้ไปซื้อหมูกรอบเพิ่น ถ่ายรูปนำเพิ่นแบบนี้โอ้ กอดคอบ่าวศรีบ่พี่น้องโอ้โห ยิ้มมุยมุย บอกเลยพี่น้อง เอ้า อืม แล้วบ่าวศรีบ่าวศรีมันกินหวาน กับหมูกรอบเพิ่นแซ่บ อืม อืม เอ้า โอ้โห ขนาดกินกับน้ำจิ้มเพิ่นก็ยังแซ่บปกติเรากินกับตำบักหุ่งพี่น้องมันต้องมีแนวตัดเลี่ยนเนาะ อืม อยากให้พี่น้องได้ยินเสียงพี่น้องคือได้ยินเสียงหรอก เอาเลย <coughs> นั่งรวมๆอ๋อ ฟังเสียงนะพี่น้อง อืม อันนี้บ่าวศรีซื้อมาเป็นชั่วโมงอ่ะ บอกพี่น้องก่อนยังกรอบอยู่ ซื้อแล้วก็ย่างงานเนาะใจย่างดอก เพิ่นทอดใหม่ๆสดๆเลยทอดอยู่หั่นเลยพี่น้อง ทอดไปนำขายไปนำ ปกติร้านเพิ่นสิอยู่ปทุมบ่พี่น้องหรืออยู่ไสบ่าวศรีก็จำบ่ค่อยได้ ขนาดคนอยู่ร้านเพิ่นคนคนยังไปซื้อเต็มอยู่ ต่อคิวเต็มเลย อืมแล้วผักกับ พี่น้องลองคอมเมนต์กันมาหน่อยหมูกรอบกินกับหยังแซ่บกว่าหมู่ คือหยังแซ่บสุด อืมอืม บ่าวศรีมักเลยอืม เนื้อนำมันนำ โอ้ย แบบโอ้ อืม สุดยอด ถ้าใครอยากกินก็ไปลองมึงเดี๋ยวพี่น้อง ข้างหน้าหรือไม่สั่งหรือเปล่า ออนไลน์ <coughs> บ่าวศรีก็บ่แน่ใจ ซื้อมากินเลยพี่น้องอยากกินอยู่แล้วนะเบิ่งใน TikTok อืม อืมเอา อืมหนังล้วนๆ เพิ่นสับแล้วเพิ่นก็สั่งให้เบิ่งเลย เพิ่นบ่ได้แบบ สั่งแต่เพิ่นเลยเพิ่นสั่งให้เราเบิ่งเลยพี่น้อง ว่าจะขีดว่าครบหรือบ่ครบ อืมเข้าท่า อู้มักน้ำจิ้มหวานพี่น้อง ปกติน้ำจิ้มหวานสิคิวๆหน่อยนะอันนี้บ่คิวปานใด กรอบอีก อืม <coughs> ก็ฝากพี่น้องไปเบิ่งคลิปบ่าวศรีพาเลาะเด้อพี่น้อง ไปเที่ยวกาฬสินธุ์เพิ่งมา อี พี หนึ่งครับเนี่ย ก็ฝากพี่น้องเข้าไปรับชมเด้อเด้อ โอ้ อืม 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 อืมมันแบบ เด้ง อืม อ่ะ อีกจะคำพี่น้อง อ่ะ ขอสองเลยครับผู้ไทย อืม เอาเลยดีวะเอาซีฟู้ดเนาะ เนาะ ครับผู้ไทย อืม โอ้ขอทานพี่น้องแซ่บไหม ไม่ได้กินโดนเนาะ พี่น้องอยากให้บ่าวศรีเมนูหยังก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักคลิปแบบนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจบ่าวศรีนะครับ วันนี้บ่าวศรีคงจะขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ